ขายแล้วบ่มึงดำเลยขายแล้วบ่
ครับเจ้ครับขอโทษหลายๆพอดีผมผมครับ ครับครับครับเจ้ครับขอบคุณครับผมครับ
ได้หลายไปไหนเนี่ย
ครับผม
อ๋อสองหมื่นสี่ห้าร้อยอ๋อมีอยู่บ่ ควายมาถึงสามหมื่น <laughs> พอเป็นเด็กควายดังก็รอมันได้ลูกจักตัวเลยฮะ
โอ้ สาม
เศร้าสี่ห้าร้อยฮะ
ประมาณสามสามตัว
โอ้ยสลายตัวก็สร้างแล้วเขาลูกเอาลูกมันก็ตัวเนาะ
แม่น
เลี้ยงได้ลูกสองตัวก็คุ้มแล้ว
มันเท่าเลย
แม่นเนาะพอ
อืม
แม่นได้ลูก
เลี้ยงดีว่าเท่าหรอกว่าให้มันจอย
แม่น
สาม สองสองหมื่นสี่
ได้ได้สอง
แม่นบ่
แม่น เลี้ยงอีกเอาลูกอีกสองตัวกับพ่อเลย
แม่น
เลี้ยงเอาอย่างนี้
เออ
เงินเศร้าสองสองสี่
เผลอๆเขาก็ขายสองหมื่นก็มีกำไร <laughs> เขาได้ลูกมันเด้
มันก็เลี้ยงถ้ามันอ้วนขึ้นมัน
อืม อืม
ใช่
เพิ่นสิมาซื้องัว
ฟลอริดา
ยู เอส เอ
รัฐฟลอริดา ยู เอส เอ
โอ้มานี่อยู่ไหม
My wife.
โอ้ yes
เอาฮาวาย
looking
เอาเก่งภาษากันเลย
เฮ้ย
ฝรั่งเลยเลย
โอ้กระดาดับเพิ่นเนาะ
ตำรวจได้ตัวบ่ได้เขา สอบตำรวจบ่ได้เนี่ย
อืมด่วนนะ
มาอยู่โดนเลยต้องมาอยู่โดน
บัวค่ะหัวตะมา
เออ เออ นี่ ไทยไทยมาอยู่ประเทศไทยดีที่สุดเลยเนี่ยเลี้ยง
สิพาเรามาซื้องัวควายไปเลี้ยงบ่
อ่าบัวค่ะพามาชมตลาด
อ๋อ
มาอยู่บ้านไหนไอ้ไอ้อยู่บ้านไหน
อยู่ขี้เหล็กทราย
เอากี่เล็กได้โอ้ยใกล้ๆนี่ตัวนี่
โอ้ลูกเคยว่าจะเน่า
ลูกเคยไปเน่าว่ะ เอาอันเจ้าลูกไปเน่าว่ะ
แม่น
ไปเน่า
ไม่เน่าคือหมันแต่ว่าคือเดี๋ยวพันบาท
อืม
เอองัวบามกันงัวบามบ้าน
เราอยากมาอยากมา
โอ้อยากมาชม
มาถ่ายรูปไปให้ทางบ้าน
โอ้
อะไรพามา
You take photograph.
Oh, many,
อร่อย
many.
อ่าเรียบร้อยวิดีโอวิดีโอ
จ้า
เออ
สุยางเลย
เออ ที่ที่อยู่หุ่นบ่มีเลยบ่ที่ประเทศ
บัวค่ะอยู่บ่มีค่ะเพิ่นอยากมาเมืองบรรยากาศ
โอ้
พามาเที่ยว
กลับอื่นกลับแล้ว
อ๋อกลับปั๊บกลับพุ่นน่ะฟลอริดาพุ่นน่ะ
กลับกรุงเทพก่อนค่ะ
อ๋อไปกรุงเทพ
เดี๋ยวกลับฟลอริดาอ่าเดือนหน้าค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปไปอยู่นำเพิ่นอยู่พุ่นบ่
ไปญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อไปอยู่จักปีแล้วครับ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วบ่ได้สิย้ายไปอยู่ไทยบัดนี้รอเราเกษียณ
คือสิโดนเยอะ
เออ
You know, translate nothing. I know nothing.
Okay, so he said how long I live over there.
Mm. Mm.
I said five years.
Yeah.
And then how long you guys gonna stay here? I said I wasn't sure yet.
Yeah, as long as we can.
Yes. <laughs> มาเยี่ยมซื้อสิ
โอ้ Let you
โอ้บ่ถือถ่ายทำ
live in Thailand.
You like to live in Thailand?
I would love to. Six six months, six months.
ชอบ
การถ่ายทำ
อยู่ที่นี่หกเดือนที่นู่นหกเดือน
อ๋ออยู่ ครึ่งปีอยู่นู่นครึ่งปีโอ้
Yes, half a year.
มาอยู่นี่เลย
It's perfect weather here, right?
เออ
Yeah.
Not too hot.
เขาชอบที่นี่ไม่ร้อน
อืมอากาศดีเพราะเนี่ยพี่เนี่ยร้อนกว่านี้บ่
ร้อนก็ดีค่ะ
อืม
อยู่ใกล้ทะเล
อ๋ออยู่สหรัฐคือจังสิฮ้อนบ่หนาวบ่
ฟลอริดาฮ้อนค่ะ
เป็นบางหลักเนาะ
ติดทะเลมันฮ้อน
ดิ อืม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 
แต่ว่าสวยงาม
ประเทศไทยเอ่อมันมีสามฤดูเนาะ
เอียคือกันค่ะญี่ปุ่นคือกันเลยฝน
อย่าลืมบวกฤดูแล้งด้วยเด้อ
แรงค่ะก็ดี
แรงกับฮ้อน
บ่แม่นบ่มีแต่ฮ้อนกับแรงบ่ So we talk about the weather.
อืม
And here is like a rainy
เรามาเมืองเรามาเที่ยวครับมื้อนี้เรามาเที่ยว
Right.
เรามาเมืองตลาดควายการซื้อขายควายบ้านเฮาอืมตลาดบ้านดอกไม้
แต่ถ้ามาอยู่อีกหน่อยก็มาอยู่ในไทย เพราะว่าส่วนมากอันผู้ใดก็ตามมาอยู่ไทยเราสิติดใจเนาะ
แม่นค่ะอาจสิ
มาลำพันลิดเพิ่นสัมผัส
เครื่องปีฝุ่น
ฝรั่ง
ต่อไปก็มาอยู่นี่
เพิ่นอยู่คนนั่น
เลี้ยงวัว
ฟลอริดา
You wanna stay here and make like a farm?
เจ้าอัน
Sure.
เดี๋ยวเจ้าอยู่ฮาวายแม่นบ่อันนี้ฟลอริดา
อยู่บ่อยู่ฟลอริดา
อ๋ออยู่นำกันแล้ว
จ้าอยู่สหรัฐค่ะ
อืมอยู่สหรัฐเด้ฟลอริดา
I like mom's farm.
เออ
เขาชอบ
ชอบแม่
ชอบแม่กับพ่อที่มี
เออ
ชอบเลี้ยงวัว
อืม
เออแม่ก็ใจดี พ่อก็ใจดี
อืม
Yeah, my mom and my dad's very nice, he said.
Yes.
อืม
คนไทยก็ใจดี
Yeah, Thai people very nice.
อืม
Oh, yeah.
ผมฟังบ่เป็นเด้อพี่น้องฟังเอา <laughs> ก็ลงได้อยู่ดอกเนาะอืมลงได้
ได้ค่ะ
เพิ่นมาเที่ยวอันฝรั่งขออนุญาตบาดคำแล้วล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่เกิน
คนไทยใจดี
ไม่เกินห้าปีอยู่ stay เอ่อ live in Thailand
Maybe next five year we live all year round.
Maybe.
เออ
Maybe อาจจะ
I like it.
แต่เขาบอกว่าอยากอยู่ที่นี่หกเดือน อยู่ที่นี่หกเดือน
อืม
อีกหน่อยก็อยู่นี่แหละเพราะเพราะของดีอยู่ที่ไทย
อืมโอ้
He said maybe you want to stay here because of beautiful wife.
Oh, yeah.
เย้
And my mom very good cook.
Yeah.
เออแม่ก็ใจดี
แม่แม่ก็ใจดีพ่อก็ใจ
นี่ ยูทูบเบอร์
He's a
โอ้สวัสดีครับ
ช่องช่อง
ครับ
Ah.
วินวาวัน Channel
วาวัน Channel.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกก็เอาไปลงเดี๋ยวไปดูในช่องยูทูบเบอร์แกด้วย
โอเค
You can go to uh, YouTube and see you're gonna be there like a superstar.
Awesome. Awesome.
โอเค
Okay.
Perfect.
ครับครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปหลาน